สถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ภูมิใจเสนอ ซ้อมแผนเพลิงไหม้ สถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ โดยมีไฟฟ้าลัดวงจรรุนแรง จนทำให้ไม่สามารถดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงได้ เสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้บ่งบอกให้อพยพประชากรและสิ่งของสำคัญ
20 ทราบหน่วย25ที่เกิดเหตุ ทุ่งใหญ่แจ้งรายงานผู้บังคับบัญชาทราบด้วย
โดยรายงานผ่านวิทยุสื่อสารให้ผู้กำกับและหน่วยงานได้ทราบถึงเหตุเพลิงไหม้
ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่สถานีภูธรทุ่งใหญ่ครับได้นำกำลังพลมาปฏิบัติเหตุป้องกันจำนวน 7 นายครับ พร้อมปฏิบัติงาน มาเลย
หน่วยงานดับเพลิงเข้าระงับเหตุและกู้ภัยเข้าช่วยเหลืออพยพผู้ต้องขังที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ และหน่วยกู้ภัยจะส่งผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไป